360ออกมาเลยป่ะจ้ะ
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง
แหม
เนื้ออยู่ตลาดยังก่อนได้ไหมครับ
พันเสด็จในจ้ะ
พันเสด็จใน ป้าดโถ เนี่ยงัวอยู่บ้านโหบ่งามพอเด่น ป้าดโถ งัวตัวใหญ่ปานใดเนาะนะ
200 โล
200 โล พี่น้อง
แหมมาเพี่
เนื้อสัน
ต้องมาวุ่นวายเลย
ยั่วๆเลย โอ้
คนรถแล้ว
ตรงเที่ย พร้อม
เรียกขอ เรียกขอกันต่อ
ฮะ สดๆเลยเนาะ
แม่นแล้ว
ว้า น้ำลายไหล พี่น้องเอ้ย
เห็นเนี่ยนะน้ำลายไหล
บ้านเฮาก็บ่แดงพอเด้นี่ครับ
เรื่องงาม
เออ เนี่ยงาม แม่ค้าก็งาม
อุ้ยนี่แหละนุชได้แถมให้
เออแถมข่อยแหน่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
แถมมันโลก
ตลาดพันเสด็จ
ใน
พันเสด็จใน
แม่นจ้ะ
เอาสูง
ผม ลูกค้าประจำกับแฟนเพิ่นเนาะ
เขาเอิ้นตลาดนัดเขาสูง
ตลาดนั้นเสาสูงครับ นี่ครับพี่น้องอยู่ติดกับหยังนี่เซเว่นบ่ เซเว่นบ่หม้อง
เซเว่น แล้วก็ซีเจ
เซเว่นซีเจ มีเขียงยำคักคือสิคักแน่เนาะ โอ้เดี๋ยวบอกข้าวไหม สะอ่อนเด้
ใจ
ผู้ใดสิมากินน้ำมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินผู้เดียวหมด2 โลนี่ก็สิว่าปอบแล้ว <laughs> คน แนวนี้คือกันตัวเนี่ย
กุ้งนะจ้า
กุ้งสดปานหยัง ว้าตัวเหลี่ยมดีเนาะ กุ้งมาสดๆเนาะ
จ้า จ้า ไม่สดทุกวัน
เราได้ไหมค่ะจ้ะ
เออ ไม่กล้ากินข้าวกับหยังวุ่น
เปิดบอกว่าผมใจ
<laughs>
แม่ค่ะเครื่องหิว
ค่ะกำลังเหนียว
กุ้งโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้82428จ้ะ
โอ้ตามไส้ใหญ่ติ
จ้า
ไส้น้อยไส้ใหญ่ ว้าตัว โอ้ตัวนี้ไหม พี่น้อง
ยิบยิบกับโตเลยวะ
อันนี้24ติเนี่ย
จ้าตัวกลาง24
ตัวใหญ่นี่28
จ้า25ตัวโล
โอ้
25ตัวโล
24 28อันนี้ไส้นี่25ตัวโล
ไปนี่45ตัวโล
โอ้ ได้หลายอยู่เด้เนาะ เบิ่ง กุ้งกับเนื้ออยู่ใกล้กันครับพี่น้อง จักสิเลือกเอาใดดีแต่ว่าก็เลือกเนื้อก่อนแล้ว <laughs> ราคาก็
เรียกกุ้งน้ำ
คัก มีกุ้งอย่างเดียวติเจ้า
มีปลาหมึกอยู่จ้าแต่ปลาท่านเดียว
โอ้บ่ทันเท
เงินมาทอนจ้ะ
โอ้ยค่ะ
โอ้บักลิ้นฟ้า
หน่วยละ15 บาทปลาต้มก็มีจ้ะ
ผสมมาจากบ้านเฮาบ่เนี่ย
ปลาต้มเฮ็ดเอง
ฮะ
เฮ็ดเอง
เด้
จ้ะเฮ็ดเอง
แซ่บแซ่บ
ห่อละ20ติเนี่ย
จ้ะ
แซ่บอีหลีก้อนลงไปกิน
บักไอ้ <laughs> อ้าบักลิ้นฟ้ามันหน่วยใหญ่แท้
ไม่ดีก็แก็บกันก็เนี่ย
โอ้ย
เป็นแนวแซ่บ
ก้อยเสื้อห้องหัน
มันมีแต่แนวแซ่บแล้วก็มาเห็นตอนนี้มันหิวอยู่ว้าโถปลาหมึกแม่ ใหญ่ก็หำอีกพี่น้อง
แม่จ้า
<laughs> ปาโถตัวใหญ่แท้
หนูมาเถียงเลยอันนี้
ไง ไง
เออ
280
นี่280
จ้ะราคาเดียวกันกับกุ้ง
เอ้าปลาหมึกก็ถูกเลยฮะ
เอ้ากับบ่ขายแพงเนาะ
ว่านี่แหล้ว
มันก็แพงอยู่แหละ <laughs> มันขายยากกับบ่ขายเอาราคาพอดี
โอ้มีแต่แนวถูกๆตลาดเสาสูงพันเสด็จในพี่น้อง มาบ่ถือก็ทักมาหาผมในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพามาฮอดหม้อง รับรองว่าสดใหม่
สดใหม่ทุกวัน
เออราคาถูกพร้อม พี่น้อง บาสอนปลาหมึกครับ เบิ่งดูครับเบิ่งดูครับพี่น้อง บ่ได้
สดก็อยู่ทะเล
280ทะเลก็บ่สดทอ
แม่น
พอฝนหยุดก็แดดร้อนแล้วเนาะ
มันอยากจะหน่วยเลยแดด
มันหักเป็น เอามีแต่ไส้ใหญ่ๆจังซี่ติ
แม่นจ้ะมื้อนี้มีแต่ใส่ไง
ว่าโธ่บิ๊กไซส์เลยตัวนี้ หมู่หลอดๆเขาที่ว่าเขากินแบบช็อตบ่มีติแม่ค้า
บ่จ้ะ แบบช็อตมันก็ต้อง กินใหม่ๆมันบ่ได้ออกมาเนาะ
นี่โห เอาหมู่นั่นปลาหมึกกระดองติ
อันนี้หมึกกล้วยลอกอันนี้แหละแต่ว่าอันตูดน้อยลอกหนัง
อ๋อ โอ้ลอกเรียบร้อย
จ้ะ
โอ้ยคราวเดียวก็หมดคันว่าจั่งซี้ ตัวใหญ่ ใครเห็นก็อยากได้แล้วนี่ เอาพี่น้องมาอุดหนุนเราแหน่เด้อ
โอ้
จักหน่อยก็สิเอาปลาส้มไปกินกับเนื้ออยู่เอา
<laughs> เฮ็ดเองจ้ะ
<laughs> อันหน่อไม้ส้มตัวนี้แม่นบ่
จ้ะเฮ็ดเองคือกัน
ฮ้วย แนวใดเจ้าบ่เฮ็ดเองก่อนเนี่ย
ทำเอง เอาก็เฮ็ดเองเนาะบ่มีผู้ใด
หน่อไม้ส้มขวดละ20คือกันขวดละ20โอ้นี่ครับ
20 ไม่ขายค่ะเจ้าเดียวจ้า
ซาวเดียวซาวเดียว
เฮ็ดเองอันบ่เฮ็ดเองก็
เอ้ย
บ่กล้าโฆษณาเนาะ
เทออกมาแหม
โลละ 200
เจ้าแลกเนื้อกับข้อยบ่
<laughs>
<laughs> เจ้าคือว่าเนื้องาม <laughs>
แต่เนี่ยบ่ว่าแต่
เออ
โอ้ยกินเป็นกิโลปานนั้นก็กินบ่เบิดล่ะ
เออ
เนื้อก็เลย
ยังว่า เอาพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้แล้วกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนเลาแหน่แม่ค้าสองคนใจดี ไม่แพงไม่แพงถูกมาก สวีรัสสวัสดีครับพี่น้อง ทิ้งท้ายด้วยปลาหมึกไซส์ใหญ่ๆ โอ้ อ่อนซ้อนปลาหมึก